ลงทุนเลขที่น่าซื้อและสรุปโค้งสุดท้ายค่ะก็ต้องบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยออก59นะคะเป็นเลขดังงวดนี้คงต้องตามเลขมงคลต่อเหมือนเดิมนะคะแต่วันนี้จะมาเจาะลึกให้เป็นพิเศษว่าวันนี้โค้งสุดท้ายอาจารย์ส้มจะเน้นเลขไหนจะได้มีแนวทางในการเสี่ยงโชคและซื้อลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆค่ะใครที่ดูอยู่วันนี้โอกาสรวยมาถึงแล้วค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะอยากจะรวยวันนี้ต้องตามรายการอาจารย์ส้มพารวยค่ะและที่สำคัญนอกจากตัวเลขที่เน้นแล้วก็สามารถนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครที่ดูและถ้าชอบตัวไหนก็สามารถซื้อตามได้เลยค่ะและวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าตัวเลขเน้นๆนะคะตัวเลขเน้นๆหนักๆก็จะมีนี่เลยนะคะตัวรองมี5ค่ะแล้วก็มีเลข7มี5นะคะแล้วก็มีเลข7ค่ะสำหรับเลข5แล้วก็เลข7นะคะก็จะเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆค่ะมีคนซื้อเยอะนะคะ5775นะคะตัวนี้โดยเฉพาะที่อาจารย์เน้น47นะคะ57หรือ3ตัวตรงก็จะเป็น475นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคู่เลขของเลขมงคลค่ะใครที่ชอบซื้อเลขมงคลนะคะสามารถซื้อ475 547นะคะทั้งเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวได้เลยนะคะตัวนี้เป็นตัวรองนะคะตัวรองก็ไม่ได้เด่นมากที่สุดถ้าเทียบเท่าตัวเด่นนะคะก็จัดว่าอยู่ที่อันดับที่5และที่6เลยนะคะตัวที่เด่นมากที่สุดนะคะวันนี้หนีไม่พ้นเลยตัวนี้หลายคนตามเยอะนะคะงวดนี้รวยแน่นอนค่ะสำหรับ16ตุลาคม2567ค่ะงวดนี้คนตามเลข9เยอะมากๆเลยนะคะแน่นอนนะคะ59ที่ออกไปหลายคนถูกหวยกันเยอะมากๆโดยเฉพาะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะงวดที่แล้วทำผลงานได้ดีมากนะคะเลขมงคลพอดีเลยนะคะ59ตรงๆสำหรับเลขมงคลของในหลวงรัชกาลที่9ที่น่าซื้อน่าเล่นน่าลงทุนนะคะก็จะมีเลขอายุนะคะหรือพระชนมายุนั่นเองนะคะก็คือ89นะคะ89เนี่ยคนเล่นเยอะนะคะก็จะซื้อ489นะคะหรือ984 3คู่นี้คนก็ซื้อเยอะนะคะทั้ง98 97ต่างๆเนี่ยซื้อเยอะนะคะอีกหนึ่งตัวที่น่าซื้อนะคะน่าลงทุนก็จะเป็น90นะคะตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า90เนี่ยตัวนี้เป็นเลขดังนะคะถ้าออก90ก็คือเลขล็อกอย่างแน่นอนนะคะรอลุ้นว่าจะออก90ไหมนะคะส่วนเลขตามหลัก9นะคะบางคนตามตัวนี้นะคะ93 92นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งตัว94เนี่ยเคยออกไปแล้วนะคะแต่ส่วนใหญ่คนจะเล่น93 92เยอะเลยนะคะวันนี้อาจารย์ส้มก็เอาข้อมูลมาให้ดูกันใครที่มีลอตเตอรี่นะคะไม่ว่าจะเป็น47 57 90 92 93 94นะคะก็เตรียมตัวรุ้นที่จะถูกรางวัลใหญ่นะก็ถ้ามีโอกาสนะคะก็หาซื้อที่เลขหน้า3ตัวแล้วก็เลขท้าย3ตัวได้เลยค่ะ เอาเป็นว่านอกจากเลข9นะคะ90แล้ววันนี้ขอบวกให้1แต้มแล้วกันเพราะว่าตัวนี้อยู่ในสูตรพลังบวกนะคะเลขสูตรคำนวณออกมาได้เป็นเลข1ค่ะโดยส่วนใหญ่นะคะหวยออกช่วงเดือนตุลาคมนะคะส่วนใหญ่เลยนะคะส่วนใหญ่ของเดือนตุลาคมเนี่ยเลข1ก็มาแรงนะคะในงวดนี้เนี่ยหวยออกวันพุธก่อนวันออกพรรษา1วันนะคะ16ตุลาคม2567เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขก็จะอ ไปในลักษณะที่เป็นเลขเกี่ยวกับวันพระเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลข5เลข9เลข7นะคะถ้าให้ตีความนะคะตามความชอบส่วนตัวด้วยนะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเลขของพญานาคนะคะเอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่นะคะแล้วก็ฝากอาจารย์บวงสรวงหรือถวายบายศรีอาจารย์จะส่งเลขธูปให้ด้วยนะคะจะเป็นเลขธูปส่วนตัวเลยนะคะจะเป็นการจุดธูปให้เลยแบบส่วนตัวเลยนะคะของใครของมันเลยใครจุดได้ตัวไหน3ตัวตรงก็จะให้ปักหลักเลยนะคะวันนี้ใครที่ดูอยู่ถ้าชอบเลขตัวนี้ก็ซื้อตามได้เลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงวดวัดใจอีกงวดหนึ่งนะคะวัดใจเลยไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะคะขอวางปักหลักตามเลขตัวนี้ค่ะงวดนี้วัดใจปักหลักตามเลข6อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะงวดที่แล้วเนี่ยทั้ง65นะคะ59งวดนี้นะคะปักหลักตาม6อีกรอบหนึ่งนะคะซึ่ง6ที่น่าสนใจก็จะมี61นะคะ69แล้วก็67นะคะซึ่งจะมีตัวเลขเหล่านี้ถ้าเป็นตัวรองนะคะก็สามารถใส่ตัวอื่นได้เลยนะคะวันนี้ถ้าจับ3ตัวตรง อยากให้อาจารย์ส้มจับเลขให้นะคะพิมพ์คำว่า619ย้ำนะคะพิมพ์คำว่า619งวดนี้เตรียมตัวรวยจากเลขพญานาคได้เลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าสูตรกำลังบวกในงวดนี้มีทั้งเลข6แล้วก็เลข9เลยนะคะมีทั้งเลข6แล้วก็เลข9อาจจะแยกกันมาก็ได้นะคะก็คือบนกับล่างนะงวดนี้เป็นไปได้ซื้อเลขดังเลขอั้นไว้ก่อนเลยนะคะมีโอกาสที่จะถูกรางวัลนะคะไม่ต้องห่วงเลยว่างวดนี้จะลงทุนแล้วไม่ได้กำไรนะคะเพราะว่าถ้าเราซื้อเลขหน้า3ตัวเลขดังเลขท้าย3ตัวเลขดังเลขมงคลก็มีโอกาสลุ้นมากกว่าซื้อหวยใต้ดินอย่างแน่นอนค่ะพอวางเลขใส่ตารางแล้วหลายคนบอกว่าอาจารย์ขอ2ตัวเน้นๆบ้างวันนี้นะคะนอกจากเลขที่วางใส่ในตารางให้แล้วก็จะจับเลข2ตัวให้ดูกันนะคะว่าตัวเลขไหนน่าซื้อน่าเล่นน่าลงทุนมากที่สุดค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปจับคู่เลขนะคะวันนี้ขอบอกโปรโมชั่นวันที่10เดือน10สมุดล้างหนี้3งวดสุดท้ายนะคะต้องบอกว่าใครที่ยังไม่ตามรีบตามนะเพราะสมุดล้างหนี้ให้เข้าตรงและแม่นยำจริงๆค่ะทักไลน์มาหาอาจารย์ส้มได้เลยนะคะที่แอดส้มไทย SOMTHAI ทักมาก่อนลุ้นก่อนค่ะและที่สำคัญใครที่ดูอยู่ตอนนี้สมุดล้างหนี้ดูเลขได้อย่างแม่นยำแยกเลย3ตัวตรง2ตัวตรงนะคะถ้าใครได้ดูเลขก็จะรู้เลยว่าตัวเลขไหนที่จะออกรางวัลในงวดนี้นะคะไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆเพราะว่าทิ้งท้ายผลงานของสมุดล้างหนี้3งวดสุดท้ายของปี 2567 ค่ะใครดูก่อนรวยก่อนอย่างแน่นอนนะคะทักไปหาอาจารย์ส้มในกลุ่ม VIP ได้เลยที่แอดส้มไทยค่ะ SOMTHAI ค่ะ เอาล่ะเลขที่น่าลงทุนหลังจากที่ให้ในตารางแล้วนะคะวันนี้ขอจับคู่รวยให้ดูก่อนนะคะสำหรับจับคู่รวยวันนี้ตัวแรกก็คือ61นะคะวันหวยออกเลยแล้วก็เลขพศนะคะที่หลายคนตามเยอะเขาบอกว่าเป็นเลขพญานาคนะคะนี่เลยก็จะเป็น6768นะคะถ้าถามอาจารย์อาจารย์ก็จะซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะโดยจะเน้นไปที่เลขท้าย3ตัวเลยนะคะ678สวยเหมือนกันนะ678นะคะใครที่ชอบตัวนี้เลขหางนี้ก็ซื้อตามได้เลยค่ะนอกจาก6แล้วตัวที่เขาเน้นนะคะแน่นอนงวดนี้เขาเน้นไม่กี่ตัวตัวแรกก็คือ91นะคะ 6191 ถ้าซื้อ 61 ต้องซื้อ 91 นะคะถ้าซื้อ 91 นะคะตัวละ 200 นะคะก็ต้องซื้อ 61 ตัวละ100กันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เล่นหวยเนี่ย6กับ9ก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันแต่ถ้าซื้อเข้าคู่กันนะคะก็ตัวรองไปเลยนะคะตัวรองเป็นแบบนี้ค่ะเอาเป็นว่านอกจาก91ที่จะต้องเน้นแล้วนะคะอีกหนึ่งตัวก็คือ96นั่นเอง9669นะคะซึ่งต้องบอกว่า96มีสิทธิ์ออกนะคะ96 97 2ตัวนี้เนี่ยคือแรงพอกันเลยนะคะเลข9งวดนี้นะคะอั้นเยอะมากๆนะคะอั้นทุกตัวตั้งแต่90นะคะไปจนถึง98เลย99เนี่ยก็ยังไม่อั้นนะใครซื้อลอตเตอรี่99ได้ก็ฝากด้วยนิดนึงนะคะอาจารย์หาไม่ได้นะคะสำหรับลอตเตอรี่หมายเลข99ค่ะบางคนซื้อ98ไม่ได้ซื้อ89ก็มีนะคะแต่บางคนเนี่ยเห็นว่าไม่ใช่89ก็ไม่ซื้อ98ก็ไม่เอาเลยจะซื้อตัวที่แบบเน้นๆเท่านั้นนะคะวันนี้แนะนำว่าเดี๋ยวจะเสียดายทีหลังนะคะถ้าเห็นลอตเตอรี่ที่มี98ก็หยิบสักนิดหนึ่งนะคะไม่เป็นไรค่ะหยิบกันไว้ได้เลย เอาล่ะนอกจาก98แล้วอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ97นั่นเองค่ะ97ตัวนี้เป็นเลขตามนะคะหลายคนตามเยอะนะคะสำหรับ97นะคะตัวนี้ถ้าถามว่าเน้นเท่าไหร่บางคนก็หนักเลย9779นะคะอาจารย์ก็ซื้อเหมือนกันนะใครถามว่าอาจารย์งวดนี้ซื้อตัวไหนก็ซื้อ97นะคะ97ก็ซื้อเยอะนะคะแล้วก็67ก็ตามนะคะ67นี่เป็นเลขตามเลย91 96 97ส่วนใหญ่ก็จะซื้อตัวนี้ส่วนตัวรองก็จะเป็น93 90นะคะแล้วก็9889ตัวนี้ซื้ออยู่แล้วก็ถ้าถูกรางวัลที่1ขึ้นมาก็คุ้มนะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะเน้นลอตเตอรี่อย่างเดียวเลยทั้งสลับเลขหน้า3ตัวจะเป็นเลขมงคลเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็เลขท้าย3ตัวจะเป็นเลขดังนะเอาเป็นว่าใครที่เจอลอตเตอรี่ใบแบบนี้ให้รีบหยิบเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีโปรพิเศษนะคะวันนี้คือฉบับที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับโปรวันที่10เดือน10นะคะแต่โปรนี้เนี่ยจัดเพียง3วันเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เลขแบบคำนวณแบบสดๆเลยนะคะก็คือชุดคำนวณฉบับพิเศษค่ะสำหรับชุดคำนวณฉบับพิเศษนี้นะคะเปิดจำหน่ายมายาวนานแล้วนะคะตอนนี้ฉลองครบรอบ8ปีกับชุดคำนวณฉบับพิเศษนะคะออกเลขเป็นรูปเล่มนะคะพร้อมจะส่งให้ทุกคนที่บ้านเลยใครที่อยากจะได้นะคะโปรในช่วงนี้3วันนะคะจะได้ดูเลขยาวถึง10งวดเลยค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะสำหรับชุดคำนวณพิเศษนะคะโปรตอนนี้ดูเลขได้ยาวถึง10งวดเลยค่ะยาวที่สุดเท่าที่ VIP เคยเปิดมาก่อนนะคะไม่เคยมีงวดไหนที่ให้ยาวแบบนี้ยาวมากๆเลยแล้วก็จะได้รับกิฟต์เซตต้อนรับโควต้ารายใหม่เป็นของขวัญของฝากน้ำพริกสูตรพรีเมียมเซตใหญ่เลยนะคะวันนี้ใครที่มีโอกาสอยากจะได้ชุดเลขที่คุ้มดูได้นานๆแล้วก็มีความแม่นยำตัวเลขน้อยตัวนะคะลองดูกับโปรโมชั่นวันที่10เดือน10ชุดคำนวณพิเศษดูเลขได้5เดือน10งวด ฟังไม่ผิดนะคะดูเลขได้5เดือน